ก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็ หยุดงานนะ แดดก็ค่อนข้างดีนะวันนี้ ก็วันนี้หยุดงานนะ ก็ ว่างนะ ก็ เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิป สักหน่อยทำ YouTube สักหน่อยวันนี้ พอดีว่างงาน ละวันนี้ หยุดงาน ก็เดี๋ยววันนี้จะพาถ่ายคลิปไป เดินดูทะเลแล้วกัน เผื่อเจอสาวใส่บิกินี่ด้วยแดดแรงนะ นี่ก็จะเอาคันนี้ไปนะ แต่คือ ไม่มีใบขับขี่ก็เลย ใบขับขี่มีแต่ เป็น International แล้วก็อายุยังไม่ถึงด้วยคันนี้ ก็ขับยังไม่ได้นะ ต้องอายุ 25 นะ เสียดายขับรถสปอร์ตยังไม่ได้ งั้นสาวลืมแล้ว ก็เดี๋ยวจะพาไป เดินดูทะเลนะ สีฟ้าก็สดมากเลย พาไปเดินดูทะเลแล้วกัน เผื่อเจอสาวใส่บิกินี่นี่ โอเค เมื่อเช้าก็เพิ่งตัดหญ้าไปนะ ดีว่างตัดหญ้าไป หญ้าค่อนข้าง ไม่ยาวละ เมื่อเช้าหญ้าโคตรยาว วันนี้ว่างครับ หาอะไรทำเนี่ย ขี้เกียจนอนนะ ออกไปถ่ายคลิปแล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ทะเลนะ เดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้ก็เดินใกล้ถึงทะเลแล้ว นี่ก็จะเป็นเพลย์กราวด์นะ สนามเด็กเล่น ผมจำไม่ผิด อาจจะคำว่าเพลย์กราวด์นะ ลองสไลด์ดู ขึ้นมาดู นี่ข้างหลังเป็นทะเลนะ สไลเดอร์กัน ย้อนวัย โอ้ let's go ยาวอ่อนที่ไป โอเค เดี๋ยวพาเดินดูทะเลนะ ผมไม่ค่อยได้เดินนะ มากจะปั่นจักรยานอย่างเดียว คือ วันนี้ จักรยานยางแตกนะเลย ต้องเดินพาดูทะเลแล้วกัน แต่พลิกเป็นอีกกล้องให้ดู นี่ก็เดินมาประมาณ 5 นาทีแล้ว ก็ทะเลก็ถ้าเดินก็น่าจะห่างจากบ้านประมาณ 5 นาทีนะขับรถก็ 1 นาที นี่ก็เป็นวันจันทร์คนอาจจะไม่ค่อยเยอะนะ ส่วนมากจะเห็นเรือเยอะนะ ปกติ คนก็จะชอบซื้อเรือนะถ้าใครมีตังค์ ซื้อเรือมา ไว้ ขับไป ดูเกาะตกปลาอะไรเงี้ย มีตังค์ผมก็จะซื้อเหมือนกัน ไว้ไปแบบตกปลากลางทะเล มีโอกาสจะ ถ่ายคลิปมาให้ดูถ้าวันไหนมีเพื่อนแบบ สายตกปลาอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวพาไป ดูอีกทะเลนะใกล้ถึงแล้วแหละ ประมาณ 5 นาทีไป ตอนนี้ก็ถึงหาดละอีกฝั่ง เดี๋ยวไปอีกฝั่ง บิกินี่เต็มครับ น้องๆหนูๆท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูอีกกล้อง เป็นไงล่ะครับบิกินี่เต็ม นี่เป็นเรื่องปกติของฝรั่งนะเรื่องบิกินี่ ผมก็มาแอบส่องๆดูนะ ก็ปกติถ้า ไม่ล็อกดาวน์เลยนะ คนน่าจะเต็มหาดนะ นี่มันยัง ล็อกดาวน์โควิดอยู่ โควิดนี่ พังพินาศหมด ผมก็เดินบนแบบเหมือนหาดภูเขาเลยนะเดี๋ยวจะให้ดู ตอนนี้ผมก็เดินลงมาหาดแล้ว คือตั้งแต่มานี่ผมไม่เคย มาเดินหาดเลยนะเคยแบบแค่นั่งข้างบน นี้ลองมาเดินหาดดู ครั้งแรก ผมจะลองเดินไปนู่นดู เดินไปเกาะนะ ล้อเล่นครับ เดินไปตรงไอ้นั่นดูวันนี้น้ำมันไม่ค่อยเยอะ มัน water out ก็ น้ำเขาเรียกอะไรน้ำออกเหรอหรือน้ำลง นี่เดี๋ยวผมจะเดินลงไปตรงนู้นเลย ไม่เคยลงสักที ฝั่งนู้นก็ คนน่าจะเล่นเซิร์ฟกันนะไม่รู้เห็นหรือเปล่า ทะเลสวยฮะที่นี่ ปกติผมจะนั่งแต่ข้างบนตรงนู้น แถวนู้นนะไม่ค่อยได้ลงมา โอ้โหทุกคนผมเดินมาโคตรไกลอ่ะ ฝั่งนู้นเกาะนะ โอ้โหผมเดินมาแบบ เกือบกลางทะเลเนี่ย ไม่ถึงอ่ะ คือน้ำมันลงไปเยอะปกติน้ำมันไม่ลงขนาดนี้ ผมลงมา แต่ผมจะลองเหยียบน้ำทะเลครั้งแรกนะว่าน้ำมันเย็น ตั้งแต่มานี่ผมยังไม่เคยเล่นน้ำเลยเพราะว่าเขาบอกว่าน้ำมันเย็น เมื่อกี้ผมถามฝรั่งเขาบอกว่าน้ำอุ่น เดี๋ยวอุ่นจริงก็เดี๋ยวผมจะลองนะ นี่เฮ้ยผมเหยียบแล้วว่ะน้ำเย็นนะ เหมือนบางแสนเลยน้ำ เย็นกว่าว่ะ ความรู้สึกเย็นกว่านะ โหย ทะเล ผมได้เหยียบทะเลละครั้งแรก เหยียบมันซะหน่อย ดูครับผมเดินมาจากนู่น ปกติน้ำมันถึงนู่นเลยนะ วันนี้มัน น้ำแค่นี้ เสียงลมอาจจะแรงนะวันนี้ ฝั่งนู้นเป็นเกาะ โอเคก็ผมจะกลับละ รีบกลับก่อน โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวผมว่าจะกลับละ ว่านี่ก็ประมาณ 4:30 แล้วนะ พอ 5:30วันนี้ผมมีเตะฟุตบอลนะ คือวันนี้หยุดวันเดียวใช้ชีวิตคุ้มอยู่นะ ก็ 5:30ผมจะไปเตะบอล มีเดินขึ้นมาข้างบนนะ เดินข้างหลัง ก็เดี๋ยวผมจะ กลับบ้านแล้วก็ ถ้าว่างเหลือเวลาอาจจะนั่งตัดคลิป ผมก็ตัดในโทรศัพท์นะช่วงนี้ ไม่มีคนตัดให้ ก็ทำในโทรศัพท์เอฟเฟกต์อาจจะไม่ค่อยเยอะนะ ก็ทำไมไม่ซื้อโน้ตบุ๊กหลายคนอาจจะถาม ก็กำลังเก็บเงินอยู่นะมันก็ค่อนข้างแพงนะ คือต้องเผื่อเงินไว้ใช้ด้วย ยังซื้อเลยไม่ได้ น่าจะปีหน้านะเผื่อมี โน้ตบุ๊กตัวใหม่ๆออกมา ผมก็อาจจะซื้อช่วงนั้นนะ ประมาณ 4-5 หมื่น ถ้าซื้อก็ต้องซื้อดีๆนะ เพราะว่า เราใช้ตัดต่ออะไรมันต้อง รวดเร็ว โอเค ก็ตอนนี้ผมก็นั่งพักละ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะ คลิปต่อไปใครที่ชอบก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะ ก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรช่วงนี้ อยู่แต่แถวทะเลพามาดูทะเลบ้างแล้วกัน เราเจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปละบ๊ายบาย